ศรีสุวรรณค่ะร้องเอาผิดพิธาปมเผยชื่อยี่ห้อสุราเข้าข่ายโฆษณาต้องห้ามค่ะ วันที่ 7 มิถุนายนค่ะ นายศรีสุวรรณจรรยาค่ะ เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคนะคะ เพื่อชี้เป้าเอาผิดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล หลังจากเจ้าตัวเนี่ยไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของนายสรยุทธสุทัศนจินดาทางช่อง YouTube ซึ่งในการให้สัมภาษณ์นะคะนายพิธาเนี่ยกล่าวตอนหนึ่งถึงนโยบายสุราก้าวหน้าและรสนิยมการดื่มของตัวเองพร้อมกับเปิดเผยชื่อยี่ห้อและเชียร์สุราชุมชนที่ตัวเองดื่มหลายชื่ออันเข้าข่ายเป็นการโฆษณาต้องห้ามตามกฎหมายค่ะรายการดังกล่าวนะคะมีผู้เข้าชมรายการหลายแสนคนค่ะมีการแชร์ภาพและข้อความและนำคลิปวิดีโอนะคะไปเผยแพร่ต่ออย่างมากมายในโซเชียลมีเดียทั้งใน Facebook TikTok Twitter และกลุ่ม LINE ซึ่งผู้ที่นำไปเผยแพร่นะคะถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดซึ่งสมาคมองค์กรนะคะการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะจึงต้องนำความมาร้องเรียนนะคะต่อสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคในวันนี้นะคะเพื่อให้บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดและดำเนินการเอาผิดนายพิธาและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตามครรลองของกฎหมายต่อไปค่ะ